คะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะแก้อาการ ปวดตึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายจอยด้วยนะคะ อาสนะนี้เราจะ ให้กระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องตลอดนะคะ เริ่มด้วยท่า Cat and Cow นะคะ ให้ข้อมือข้อศอกและหัวไหล่ตรงกัน หัวเข่าและข้อต่อสะโพกอยู่ตรงกันนะคะ หายใจเข้าค่ะ ตามองตรงไปด้านหน้า ถ้าใครรู้สึกว่าข้อศอกมันงอนะคะ แอนแบบนี้นะคะ พยายามปรับ ให้ข้อศอกตรงนะคะ หมุนข้อศอก หมุนข้อพับศอกเข้ามาหากันนะคะ ก็จะทำให้แขนเราตรงมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราฝึกก็จะไม่บาดเจ็บนะคะ พยายามกางนิ้วมือออกกว้างๆนะคะ เราจะไม่ให้น้ำหนักลงไปที่ข้อมือนะคะ พยายามยืดหลังตรงค่ะ ปลายเท้าของเรา ประกบกับพื้นไว้ค่ะ หลังเท้า วางไว้ที่พื้นนะคะ เราจะวอร์มหลังนะคะ หายใจเข้า กระดกปลายเท้าแอนโคแอนก้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ากระดกปลายเท้ากระดกก้นแอนหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจเข้าวางหน้าเท้าราบกับพื้นโก่งหลังค่ะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าแอนก้นเงยหน้าขึ้น เชิดอกไว้เชิดหน้าไว้นะคะ หายใจออกวางปลายเท้า ม้วนท้องโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ตามองไปที่สะดือนะคะ กระดกปลายเท้าแอนโคแอนก้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ากระดกปลายเท้ากระดกก้นแอนหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจเข้าวางหน้าเท้าราบกับพื้นโก่งหลังค่ะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าแอนก้นเงยหน้าขึ้น เชิดอกไว้เชิดหน้าไว้นะคะ หายใจออกวางปลายเท้า ม้วนท้องโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ตามองไปที่สะดือนะคะ โก่งหลังเยอะๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หลังตรงค่ะ ตามองตรงไปด้านหน้านะคะ กระชับหัวเข่าของเรา ให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ปล่อยหน้าท้องหย่อนนะคะเขม่วท้องไว้นะคะ หายใจเข้าส่งเท้าขวาชี้ไปด้านหลังค่ะ จากนั้นเราจะส่งมือซ้ายชี้ไปทางด้านหน้าค่ะ เกร็งแกนกลางลำตัวไว้นะคะ เกร็งขาไว้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆงอเข่า แตะ กับศอกค่ะ หายใจออกยืดขายืดแขนออกจากกันค่ะ หายใจออก
ดึงศอกงอเข่าโก่งหลังค่ะ เกร็งแกนกลางเอาไว้ค่ะ
หายใจเข้ายืดแขนยืดขาค่ะ หายใจออก
งอเข่างอศอก
หายใจเข้ายืดแขนยืดขาของเราออกจากกัน หายใจออกดึงศอก
ดึงเข่าเข้ามาค่ะ โก่งหลังค่ะ แขนกลางเกร็งไว้นะคะ
หายใจเข้ายืดแขนยืดขาค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจออก
งอศอกงอเข่า ดึงเข่าเข้ามาหากันค่ะ
ยืดแขนออกจากกันค่ะ หายใจ
ออกดึงศอกงอเข่าโก่งหลังค่ะ เกร็งแกนกลางเอาไว้ค่ะ
หายใจเข้ายืดแขนยืดขาค่ะ หายใจออก
งอเข่างอศอก
หายใจเข้ายืดแขนยืดขาของเราออกจากกัน หายใจออกดึงศอก
ดึงเข่าเข้ามาค่ะ โก่งหลังค่ะ แขนกลางเกร็งไว้นะคะ
หายใจเข้ายืดแขนยืดขาค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจ
ออกงอศอกงอเข่า ดึงเข่าเข้ามาหากันค่ะ
หายใจเข้ายืดแขนยืดขาออกไปค่ะ ทีนี้ส่งแขนส่งขาค้างไว้นะคะ เกร็งลำตัวไว้นะคะ ตามองไปทางด้านหน้าหาจุดโฟกัสจุดเดียวนะคะ ทรงตัวเพื่อหา balance นะคะ จากนั้นงอขวาขาขวาขึ้นมาค่ะ วาดมือซ้ายไปจับที่ข้อเท้าทางด้านหลังค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ยกหน้าอกยืดหลัง หายใจออกเตะเท้าขวาของเราไปทางด้านหลังค่ะ เปิดอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ active กล้ามเนื้อต้นขาด้านขวาค่ะ แล้วส่งเท้าขวายืดขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้าลึกๆ เกร็งหน้าท้อง เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาค่ะ 3 2 และ 1 ค่ะ จากนั้นค่อยๆคลายค่ะ วางมือวางเข่าลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ จากนั้นค่ะ หายใจเข้าส่งเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง ปลายเท้าของเราพอยชี้ไปทางด้านหลังค่ะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขาไว้นะคะ เกร็งแกนกลางลำตัวไว้นะคะ แข็งแรงและมั่นคงแล้วค่อยๆเดินมือขวาไปด้านหน้าค่ะ
เกร็งขา เกร็งแกนกลางลำตัวเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกงอศอกดึงเข่าและศอกมาหากันค่ะ หายใจเข้ายืดแขนยืดขาออกค่ะ เกร็งแกนกลางเอาไว้ หายใจออก งอศอกดึงเข่าเข้ามาแตะหากันค่ะ หายใจเข้ายืดแขนยืดขาออกจากกัน หายใจออกงอศอกดึงเข่าเข้าหากันค่ะ หายใจเข้าค่ะ ส่งเท้าซ้ายไปด้านหลัง ยืดแกนกลางลำตัวค่ะ หายใจออกงอศอกงอเข่าโก่งหลังค่ะ เกร็งแกนกลางไว้นะคะ หายใจเข้ายืดค่ะไปทางด้านหน้า รู้สึกว่า สั่นเป็นอาการปกตินะคะ จากนั้น งอขาซ้ายค่ะ วาดมือขวาไปจับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึกๆยกอกของเราขึ้น หายใจออกเตะขาซ้ายไปทางด้านหลังค่ะ เตะไปช้าๆเบาๆค่ะ ให้เรารับรู้ว่า เราจะใช้กล้ามเนื้อหน้าขาทำงานนะคะ หายใจเข้าลึกๆเขมวหน้าท้องยกอกยืดหลังค่ะ หายใจออกแอคทีฟต้นขาทางด้านซ้าย แล้วส่งเท้าซ้ายยืดขึ้นหาเพดานเพิ่มค่ะ ตามองตรงจุดหาจุดโฟกัสจุดเดียวนะคะ หายใจเข้าออกค่ะ 2 1 คลายค่ะ วางเข่า ไว้ที่เดิมค่ะ ตั้งส้นเท้าขึ้นหายใจเข้าค่ะ โด่งสะโพกขึ้นสูง ยืดหลังยาวๆสู่ท่า Downward Facing Dog นะคะ วางส้นเท้า ติดพื้นนะคะ งอเข่าซ้ายเข่าขวาสลับกันนะคะ ถ้าใครตึงมากวางส้นเท้าไม่ได้เราจะค่อยๆสลับซ้ายสลับขวาก่อนนะคะ แล้วจะ วางส้นเท้าได้เองค่ะ หายใจเข้าลึกๆ โด่งสะโพกขึ้นสูงหลังยาวๆแล้วค่อยๆกดส้นเท้าลงที่ เสื่อนะคะ กดนิ้วมือทั้ง10ให้แน่นๆค่ะ เข้าแมวเนี่ยท้องโก่งสะดือ ลึกๆยืดหลังยาวๆแล้วค่อยๆวางศีรษะลงค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ผ่อนคลายหลัง ผ่อนคลายสะบัก ผ่อนคลายลำคอไม่เกร็งนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ พยายามให้ขาของเรายืดเหยียดนะคะ หายใจเข้าลึกๆถ้าเหมาะจะนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ กลับสู่ท่า downward facing dog อีกรอบค่ะ ชี้เท้าขวาขึ้นหาเพดานค่ะ กดศีรษะของเราลงต่ำนะคะ ให้เรารู้สึกตึงที่ ส้นใต้ขาทางด้านซ้ายนะคะ แฮมสตริงถูกยืดนะคะ กดนิ้วมือทั้ง10ให้แน่นๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ ดึงเข่าขวาชิดอก แล้วโยกลำตัวไปด้านหน้า วางเท้าขวาไปอยู่ใกล้ๆกับข้อมือขวาค่ะ เท้าซ้ายนะคะ ถอยไปทางด้านหลังลึกๆค่ะ เข้าสู่ท่าอาสาจันทาสนะนะคะ ขาหลังเหยียดตึงค่ะ กล้ามเนื้อต้นขากระชับเอาไว้นะคะ ให้กล้ามเนื้อข้างซ้ายมีความเกร็งและกระชับนะคะ หลังตรงตามองไปด้านหน้าค่ะ ยากจังไม่ยากค่ะ ฝึกด้วยกันค่ะ ฝึกทุกวันเดี๋ยวจะทำได้ค่ะ ปรับปลายเท้าของเราไปที่ 45 องศาค่ะ หมุนสะโพกเราไปทางด้านหน้า จิกมือเป็นรูปถ้วยค่ะ ยกหน้ามองหน้าไปด้านหน้าค่ะ ให้ส้นเท้าทั้งสองข้างตรงกันนะคะ อันนี้คือลายที่ถูกต้องนะคะ หลังตรงค่ะ ตามองตรงไปทางด้านหน้าค่ะ สะโพกของเราชี้ตรงไปทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า สูบสะดือ กดฝ่าเท้าด้านขวาให้มั่นคงค่ะ แล้วค่อยๆวาดสองแขนยกลำตัวขึ้นมาค่ะ ชูสองแขนของเราชี้ขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยืดลำตัวขึ้นหาเพดานค่ะ ฝึกใหม่ๆ ขาสั่นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวฝึกบ่อยๆทุกวันเดี๋ยวจะง่ายเองนะคะ ขาทั้งสองข้าง รับน้ำหนัก เปิดหน้าอกไปทางด้านหน้าค่ะ
อี้เท้าขวาขึ้นหาเพดานค่ะ กดศีรษะของเราลงต่ำนะคะ ให้เรารู้สึกตึงที่ ส้นใต้ขาทางด้านซ้ายนะคะ แฮมสตริงถูกยืดนะคะ กดนิ้วมือทั้ง10ให้แน่นๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ ดึงเข่าขวาชิดอก แล้วโยกลำตัวไปด้านหน้า วางเท้าขวาไปอยู่ใกล้ๆกับข้อมือขวาค่ะ เท้าซ้ายนะคะ ถอยไปทางด้านหลังลึกๆค่ะ เข้าสู่ท่าอาสาจันทาสนะนะคะ ขาหลังเหยียดตึงค่ะ กล้ามเนื้อต้นขากระชับเอาไว้นะคะ ให้กล้ามเนื้อข้างซ้ายมีความเกร็งและกระชับนะคะ หลังตรงตามองไปด้านหน้าค่ะ ยากจังไม่ยากค่ะ ฝึกด้วยกันค่ะ ฝึกทุกวันเดี๋ยวจะทำได้ค่ะ ปรับปลายเท้าของเราไปที่ 45 องศาค่ะ หมุนสะโพกเราไปทางด้านหน้า จิกมือเป็นรูปถ้วยค่ะ ยกหน้ามองหน้าไปด้านหน้าค่ะ ให้ส้นเท้าทั้งสองข้างตรงกันนะคะ อันนี้คือลายที่ถูกต้องนะคะ หลังตรงค่ะ ตามองตรงไปทางด้านหน้าค่ะ สะโพกของเราชี้ตรงไปทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า สูบสะดือ กดฝ่าเท้าด้านขวาให้มั่นคงค่ะ แล้วค่อยๆวาดสองแขนยกลำตัวขึ้นมาค่ะ ชูสองแขนของเราชี้ขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยืดลำตัวขึ้นหาเพดานค่ะ ฝึกใหม่ๆ ขาสั่นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวฝึกบ่อยๆทุกวันเดี๋ยวจะง่ายเองนะคะ ขาทั้งสองข้าง รับน้ำหนัก เปิดหน้าอกไปทางด้านหน้าค่ะ มอง บนเพดาน จากนั้นค่อยๆปรับปลายเท้าของเราไปทางด้านซ้ายค่ะ ชี้ปลายเท้าตรงไปที่ 90 องศาค่ะ ปรับสะโพกหน้าอกให้อยู่แนวเดียวกันนะคะ ยกแขนขึ้น ขาทั้งสองข้างรับน้ำหนักลำตัวของเราเท่าๆกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆยกแขนขึ้นค่ะ หายใจออกแล้ววาดสองแขนของเราลงมาที่พื้นค่ะ พยายามกดหัวไหล่ของเราให้ห่างจากใบหูนะคะ เกร็งแขนเกร็งขา ตามองไปที่ปลายนิ้วมือค่ะ เลื่อนมือขวา ขยับมาทางด้านปลายเท้าซ้ายนะคะ แล้วยก แขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกสัก3ลมหายใจนะคะ 3 2 1 วางมือลงค่ะ เปลี่ยนท่านะคะ มือซ้ายขยับมาหา ปลายเท้าขวานะคะ แล้วยกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้ 3 2 1
กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า มองตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดัน ศีรษะลงหาพื้นนะคะ ใครไหวก็เอามือ หันเข้าหาลำตัวนะคะ แล้ว เดินมือไป ใต้ลำตัวใต้หว่างขานะคะ จะทำให้ศีรษะเราสามารถกดลงพื้นได้นะคะ ถ้าไหววางที่พื้นเลยนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ค้างไว้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ค้างไว้3 2 1ค่ะ ค่อยๆเอามือจับที่เอวนะคะ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะ เพราะถ้ายกลำตัวกลับขึ้นมาเร็วอาจจะทำให้หน้ามืดได้นะคะ ระหว่างก้มแล้วยืนขึ้นนะคะ ถ้าใครไปต่อไหวนะคะ ให้เอามือขวา สไลด์ตาม ขาขวาไปด้านข้างนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ถ้าใครไหววางไปที่ข้อเท้าขวาได้ เปิดไหล่ขวาเปิดไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานนะคะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ค่อยๆสไลด์มือซ้าย ไปหาข้อเท้าซ้ายนะคะ แล้วเปิดไหล่ขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ถ้าใครยืดลงไปถึงข้อเท้าไม่ไหวจับที่หน้าแข้งได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วค่อยๆขยับลำตัวกลับมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ท่า ต้นไม้นะคะ ยืนอยู่ ปลายเสื่อนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอาขาซ้ายวางแนบที่ หน้าขา เอาปลายเท้าซ้ายแนบที่หน้าขาขวาค่ะ แล้วค่อยๆดันสะโพกกลับมาตรงกลางนะคะ หายพอยืนนิ่งแล้วนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกค่อยๆเอาขาซ้ายวางแนบที่ หน้าขา เอาปลายเท้าซ้ายแนบที่หน้าขาขวาค่ะ แล้วค่อยๆดันสะโพกกลับมาตรงกลางนะคะ หายพอยืนนิ่งแล้วนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหาเพดานค่ะ
ยิ้มได้นะคะเล่นโยคะไม่ต้องกังวลนะคะ อย่าเกร็งมากเกินไปนะคะ เล่นให้สบายๆให้มีอาการตึงเล็กน้อยไม่ถึงแถบขั้นบาดเจ็บนะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ3 2 1คลายมือคลายขาค่ะเปลี่ยนข้างนะคะยกปลายเท้าซ้ายแนบกันกับ ต้นขาขวานะคะถ้า มือใหม่นะคะวางติดกับต้นขาไม่ได้ก็วางที่ข้อเท้าวางที่ข้อเท้า ขวาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่า แข้งก็ได้นะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะแต่ถ้าฝึกนานแล้ว เอาไว้ที่ต้นขาจะได้เพิ่มความยืดเหยียดนะคะแล้วก็ดันสะโพกซ้ายดันสะโพกขวาไปทางซ้ายนะคะให้ลำตัว เป็นเส้นตรงนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกแขนทั้งสองข้างพนมสูงค่ะ วางไว้3 2 1เอาไว้ที่ต้นขาจะได้เพิ่มความยืดเหยียดนะคะแล้วก็ดันสะโพกซ้ายดันสะโพกขวาไปทางซ้ายนะคะให้ลำตัว เป็นเส้นตรงนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกแขนทั้งสองข้างพนมสูงค่ะ วางไว้3 2 1คลายท่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับโยคะแก้อาการปวดตึงในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะมาดูกันว่าเจอจะเอาท่าอะไรมาฝากนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ